สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มารีวิว Texture Pack กันนั่นเองก็เปิดตัวอลังการไอ้บันไดอันสูงสุดนี่เลย มันก็ไม่เชิงว่าสูงหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเดินลงไปกัน แต่ลงไปอีกแล้ว โอเคนะคะ วันนี้จะมารีวิว Texture Pack ใหม่ของเรา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปปรับกล้องแป๊บนึงโอเคนะคะ ก็มาแล้วบันไดนี้อุตส่าห์สร้างเลยนะ สร้างอย่างเต็มใจมาก สวยไหม อุ้ยสวย <laughs> ว่าพูดแต่ของตัวเอง ขึ้นไป จะมืดแล้วว่ะ เปิดตัวมาก็จะมืดละ สักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่ โอเคนะคะ เนื่องจากว่ามันดึกแล้ว แล้วก็ขออนุญาตนอนกันก่อนเลย เฮ้ย เตียงคัพเค้กน่ากินจัง กินได้ไหมเนี่ย เอามานอนละ เฮ้ย สวยอะ สวยเวอร์ โอเค ถ้าจะแพ็คนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก แค่ดวงไฟผ้าที่สวย พวกข้างในนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมหวานเกือบทั้งหมดอะ ดูดิ น่ารักมาก นะคะ ก็ โอ๊ย เสียงอะไรเนี่ย น่ารำคาญจริงๆเลย มีแท่งปักกี้ไหมเนี่ย ปักกี้ ปักกี้ นี่ไงปักกี้ ไม่ใช่ละ อืม เหมือนเหมือนวิปปิ้งครีมเลยอันเนี้ย ก็บอกข้างในนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ โอเคนะคะ กลับมากันต่อเลย แต่ชุดเกราะมันจะดูเหมือนชุดน้องเมดมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ชุดเกราะมันจะดูเหมือนชุดน้องเมดมาก เนี่ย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  สีฟ้าเนี่ยเป็นชุดเพชรเหมือนน้องเมดมากเลยอะ แต่พอชุดเหมือนน้องเมดใช่ไหมทุกคน แต่พอเราใส่ไปมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบน่ารักน่ารักเป็นรูปไดโนเสาร์กำลังงับหัวเราอยู่ แต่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 น่ารักใช่ไหม เห็นไหม เอาถือเทียนรูปหัวใจด้วย เห็นไหมฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวกั้งกิ้งเลยล่ะ อือหือ ชอกระโดดหน่อยชอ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 ต่อไปเราจะไปดูแบบไอรอนกันนะคะ เดี๋ยวเราขอไปใส่ก่อนสักครู่ ก็ส่วนแบบชุดไอรอนนี่จะเป็นสีม่วงนะคะ เหมือนกันเลย เป็นไดโนเสาร์กำลังงับหัวเราอยู่เงาเงาเงาโอเค ไปไปดูชุดทองกันเลย ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ เป็นแบบไดโนเสาร์แบบนี้นั่นเอง จูจูเป็นไงนะคะทุกคนกับการรีวิวมอดของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือว่าชอบมากๆก็กด subscribe ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้เรารีวิวต่อก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อะไรเนี่ย โอเคนะคะ บ๊ายบาย ก็จริงๆแล้ว เปิดไฟด้วย เฮ้ย อะไรขึ้นมั่งก็ไม่รู้